สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้เพื่อนๆเด็กจิ๋วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเด็กจิ๋วจะมาบ้านนะคะแล้ววันนี้เด็กจิ๋วจะทำไก่ทอดให้เพื่อนๆกินค่ะแต่ไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดาเป็นไก่ทอดทั้งตัวค่ะ เพื่อนๆเห็นจะต้องตกใจไว้กรี๊ดแน่นอนนะคะ
แทงก่อนแทงไก่ก่อน จะเป็นกระเทียมเกลือ
Garlic salt ค่ะ
เกลือกระเทียม garlic salt
อืม นี่แหละโรยเข้าไปเลย
เด็กจิ๋วขอโรยได้ไหมคะ
คือเป็นส่วนประกอบสำคัญเวลาเราจะหมักไก่ทอดใช่ป่ะ
ทาทา ใช่
เราจะใส่อันนี้แล้วมันจะอร่อยเลย แล้วเราจะใส่พริกไทยไหม
ใส่ในพริกไทย
พริกไทยก็เป็นพริกไทยขาวธรรมดาเหรอป๊า
ใช่ ใช่
อันนี้ใส่อะไรด้วยอะป๊าสรุป
ซอสเห็ด
รู้เด็กจิ๋วถือ
เครื่องปรุงนะคะ เมื่อกี้มี
อาทา
garlic salt หรือเกลือกระเทียมผงเกลือกระเทียมสองพริกไทย
ไว้
สามซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาหมักเอาไว้นานเท่าไหร่ป๊า
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้วไปทอดในน้ำมันใช่ไหม หรือจะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน
เฮ้อมันยัดพอมากยัดลง
เออแต่มันจะใส่ไม่ลงนะ ตัวมันใหญ่ อ่ะ
สิบนาทีพอ
หลังจากหมักไหนบอกครึ่งชั่วโมง
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา
กลับไปสิบนาทีเข้าไมโครเวฟหรอ
สามนาที
สามนาที โอเคค่ะ
จริงๆต้องเอาไปนึ่งนะฮะ
แต่เราไม่นึ่ง ไม่มีที่นึ่ง ต่อไปเป็นขั้นตอนการผสมแป้งนะคะ เราก็ใช้แป้งชุบทอดค่ะ เราเอาแกะแป้งชุบทอดใส่ลงไปในกระมังนะคะ
หมดเลยเหรอคะ
หมดเลยเนาะ เพราะว่าไก่มันตัวใหญ่
หมดเลยค่ะ
ว้าวหมดเลย
เสร็จแล้วก็ใส่ garlic salt ลงไป
อันนี้
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ใส่น้ำเท่าไหร่คะ
เอาไปคนๆไง
อ่ะประมาณนี้ก่อนอ่ะ
พอกันค่ะ
น้อยไปอะ
อีกค่ะอีกอีกอีก
น้อยไป
อีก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 พอพอพอ
อืม คน
คิดถึงตอนที่เด็กจิ๋วเล่นแป้งข้าวโพดตอนเด็กๆเลยค่ะ
ชุบไก่
น่า รับประทาน
หน้าอะไร หน้ารับประทานแล้วยัง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอานี่ทาให้ทั่วเลยใช่ไหมคะ
จิ้ม เสร็จ
ตาออกไปทำการทอดแล้วนะคะ ทอดแล้วนะคะ ชูเลย ดูดิ ตอนนี้ก็จะกลับไก่นะคะ น้ำมันก็ไม่ได้ท่วมหรอก เพราะกระทะเราเล็ก เอาขึ้นแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ โอ้เหลืองทองน่ากิน
อืม
เสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอดทั้งตัวของเรา น่ากินมากเลย
ใช่ค่ะ ชิมเลยค่
ชิมเลย โอ้เอามาเอาน่องนั้นเลยเอาน่องนั้นเลย นี่ค่ะได้แล้วหนึ่งน่องค่ะ
เด็กจิ๋วกินแล้วนะคะ
ฝีมือหมักโดยป๊าป๊าขอการันตีว่าอร่อยนะอู้เอาหนังหยุดอยู่นี้เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าหนังเนี่ยอย่ากินเยอะมันจะอ้วนแล้วแต่คนที่กินตรงเนี้ยไม่ได้หนังมันจะไม่อร่อยค่ะ
อืมอร่อยมาก อร่อยมาก
อืม เข้าเนื้อเลยรสชาติดี
อร่อยมาก
อันนี้คือฝีมือหมักไก่ของป๊าป๊าอร่อยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆมาแล้วค่ะเชิญกินไก่กันเลยค่ะ
มานี่ไก่ทอดทั้งตัวฝีมือลุงอูค่ะ เอาเลยเอาอะไรใครเอาปีกใครเอาปีก
หนูเอาปีกหนูเอาปีก
หนูเอาปีกหนูเอาปีกอ้าวตายแล้วมันมีสองปีกทุกคนจะเอาปีก
เอาตรงไหนก็ได้ เอาน่องก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเลาะให้ก่อนนะลูกนะ อ่ะป
อืมี
กมาแล้วค่ะ พี่เคนน่ะพี่เคนเอาตรงไหนก็ได้ใช่ไหมอร่อยไหมทุก
ตรงไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่มี
อืมอร่อยมาก
คน เออลุงอู๋หมักเองนะ
อืมอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากค่ะ
เพื่อนๆชอบกันไหมคะชอบ
ขอบคุณลุงอู๋ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะอ่ะอร่อยสุดๆเลยเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ
อื
น้องพิมพ์แล้วเดี๋ยวหนูจะเอาชิ้นส่วนไหนคะ
มอร่อยมากเลยค่ะ
ตูดนะ หนูเอาตูดนะ
เอาไม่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 เป็นไรค่ะ
นี่ลูก โอ้ยพี่เคนป้าให้ไม่ทันแล้วพี่เคนหมดแล้ว ยังไม่วนไปถึงเลยนี่ตึงอ่ะมาพี่เคนมา
โอ้โห
อุ้ยพี่เคนหมดเร็วนี่
มาก
พี่เคน
ยังไม่หมดค่ะ
พี่เคนพี่เคนกินจะตัวแล้วเนี่ย